ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK r i d e r TH นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมา สอนนะครับผมสอนทําเป็นตัววิงเล็ดนะครับซึ่งมีคนขอมานะว่าขอแบบเรียกว่าอะไรอ่ะขอแบบนะครับเอาไปทําตามนั่นเองนะครับก็ขอแบบที่มันเป็นระยะจริงๆนะโอเคผมก็ได้ออกแบบแล้วก็ปั้นไว้ในโปรแกรม k e t c h u p แล้วนะครับก็ที่ผมปั้นไว้ก็จะเป็น แบบคร่าวๆนะครับของตัววิงเล็ตจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมไปทำไว้นะครับก็คือว่ามันไม่ค่อยละเอียดครับก็เลยเดี๋ยวลองไปดูคลิปที่แล้วกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเสริมนะว่าจะต้องอะไรทำยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปอันเก่าก่อนแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาทำวิงเล็ด R 15นะครับทรงก็จะประมาณนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวทางด้านขวานะครับทำมาจากทำมาจากกระป๋องครับผมไม่ใช่กระป๋องครับเป็นกระปุกน้ำเก่าๆครับก็เอามาขึ้นรูแบบนี้เลยก็ใช้งบไม่มากครับผมตอนนี้ก็ุมจะดัดให้ดูกันเลยครับตัวนี้เป็นตัวหางด้านซ้ายนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับครับตอนนี้เราก็เป็นทรงนี้ได้ประมาณนี้นะสองด้านก็จะทรงคล้ายๆกันนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำขอบตรงนี้นะครับขึ้นมา กำลังหนึ่งเซนนะครับหรือน้อยกว่านั้นเพื่อทันแรงๆครับผมเรามาทำเลย เสร็จแล้วก็จะได้นาตาประมาณนี้ครับผมจากนั้นเราก็จะเอามาเสริมความแข็งแรงด้วยกาวร้อนครับเราจะใส่ไปในบริเวณขอบข้างในนะครับ And พอหยอดกาวอะไรเสร็จแล้วก็เอาไปขัดกระดาษทรายตกแต่งขอบอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำสี หรือไม่ก็หุ้มเป็นสปีกเกอร์ก็ได้นะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ทําเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็ติดตั้งเรียบร้อยก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผมก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็เอาไปลองปรับปรุงกันดูนะครับลองทํากันดูอันนี้ก็ทําเล่นๆนะครับเป็นตัวต้นแบบก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ไปลองทำกันดูครับทำเล็กๆโอเคครับผมหลังจากที่ก็ได้ดูคลิปกันไปแล้วนะครับก็อาจจะมีความที่แบบว่าไม่เข้าใจกันบ้างนะครับโอเคผมก็จะมาอธิบายวิธีการทำแล้วก็จะมาบอกแบบนะครับโอเคตอนแรกนะครับอันดับแรกเลยเราก็ต้องมีวัสดุก่อนครับ วัสดุที่ผมเอามาทำนี่ก็จะเป็นพวกกระปุกเก่าๆนะครับผมเป็นกระปุกพลาสติกนะแล้วก็จะเอามาตัดนะครับความยาวที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม24 24เซนนะครับเอาจุดแปดนี้ออกเลเอาเป็นความยาว24นะครับแล้วก็ความกว้าง7นะครับเดี๋ยว บบนะครันนี่จะเป็นแบบฝั่งซ้ายนะก็คือว่าจะตัดแบบนี้ครับผมตัดออกมาก,ก่อนครับ10เซนประมาณนี้แล้วก็วาดทับลงมาวาดแบบเป็นช่องยาวๆอย่นี้เลยนะแล้วคอ่อยจะอธิบายยังไงดีอธิบายให้เข้าใจก็คือว่าอ่าตัวนี้ กว้าง10ลยครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งผมจะกําหนดให้ช่องนี้เป็นช่องที่2ก็แล้วกันนะครับก็คือความกว้างของมันเอ๊ะไม่ใช่ความกว้างความยาวของช่องที่2นะครับก็จะเป็น7เซนติเมตรนะครับแล้วก็มาดูช่องตรงนี้ช่องตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ได้ตัดออกนะครับถ้าทําจริงๆก็คือตัดออกพอตัดออกเสร็จแล้วนะครับ ็เราจะได้ความความกว้างที่ตัดเข้าไปแล้วนะครับประมาณนี้3ซนเมตรนะครับผมแล้วก็ดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะยืดออกมาจากแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับยืดออกมา3เส้นเหมือนกันแล้วก็มันก็จะเฉียงได้ฉากได้องศาพอดีแล้วก็ ในส่วนของสี่เหลี่ยมอันที่3นะครับก็มีความความยาว7จ็ดเซนเท่ากันนะครับอันนี้ก็จะตัดลงมาปกติเลยตัดตรงๆลงมาเลยแต่ว่าช่องนี้ก็เราเรา,เ,าเรียกว่าเราตัดออกไปแล้วนะครับรูป,ปรทรงก็จะประมาณนี้ตรงนี้เป็นของฝั่งซ้ายนะ ก็ความกว้างนะครับกว้างก็10บเซนเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็จะดูบิดๆออกมาประมาณนี้นะแล้วก็มาดูส่วนทางหน้าของช่องที่4นะครับผมน,นี่เป็นช่องที่4ช่องที่4ีก็เหมือนเดิมครับผมตัดแบบปาดออกมานะครับก็ วัดไว้3มเซนติเมตรนะครับช่องนี้ก็7เซนเหมือนเดิมแล้วก็วัดไว้3มเซนแล้วก็ตัดเข้ามาแบบนี้เลยแล้วก็ผมอาจจะพูดและก็อบ่อยเลยครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวนะตรงนี้คนระับก็เป็น10เซนเหมือนกันแล้วก็ ขีดออกมาอีก3มเซนเหมือนเดิมเหมือนกับตัวด้านบนเลยนะครับองศาก็าจะเท่ากันพอดีแล้วเราก็ตัดให้มันได้แอบประมาณนี้หรือว่าใครที่จะเอาไปทำนะครับก็สามารถที่จะทำให้มันยาวขึ้นกว่านี้ได้นะและ้วแต่ความพอใจของแต่ละคนครับผมอันนี้ผมก็มาทำเป็นแบบให้ดูแบบคร่าวๆเอาไปไประยุกต์ใช้กันได้นะครับ แล้วส่วนตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวเอาไว้พับนะครับผมจะทําไว้ประมาณ2เซนอันนี้ผมเขียนนะ่าจะเขียนผิดนะครับนี่ครับตัวช่องแรกนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายมันจะเป็นตัวพับแบบนี้นะครับนี่เลยนี่อันนี้เป็นช่องแรกนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นบริเวณช่องที่สองครับเราก็จะใช้ไฟดัดตามคลิปที่ให้ดูตอนต้นเลย เราก็จะใช้ไฟดัดประมาณนี้ครับผมหรือว,ว่าจะใช้เป็นไดก็ได้นะไดเป่าลมร้อน,อนใช้ได้เหมือนกันแล้วก็บิดงอครับผมตามที่แบบนี้นะตรงส่วนบริเวณของข้อต่อนะครับเราก็จะใช้ความร้อนเป่ามันนะครับแล้วก็ทําการดัดให้ได้รูปทรงประมาณนี้เลยผมอาจจะเขียนไม่สวยนะครับเพราะว่าก็ทําให้ดูแบบเป็นข้าวๆเนาะ ก็พอที่จะเข้าใจได้ครับเนี่ยตรงบริเวณข้อต่อของพวกที่เราได้ขีดไว้นะครับแต่ละช,ช่องแต่ละช่องเนี่ยเราก็จะใช้ไฟนในการรบไฟใช้ลมร้อนเออใช้ลมร้อนหรือว่าไฟก็ได้ประมาณนี้ก็ในส่วนของชิปกอน,นะครับก็จะมีการเสริมแบบพวก ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเสริมความแข็งแรงเข้าไปนะครับเดี๋ยวนะขีดไม่ตรงเอ่อช่างมันเถอะเออก็ดูตามคลิปก่อนครับผมขึ้นมาให้ดูนะก็จะมีการเสริมด้านข้างนะครับขึ้นไปเพื่อที่จะให้มัน แรงแล้วก็ทนต่อแรงลมได้ครับมาดูส่วนทางด้านขวานะครับอ่ะเขียนถูกหรือเปล่าเออน่าจะถูกอะหรือเปล่าวะเออด้านนี้มันต้องเป็นด้านซ้ายเออช่างมันเถอะครับก็สำหรับคนที่อยากได้ลิงในโวกลแปะลิงก์ไว้ใต้ด e สคริปชั o นแล้วกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มันเป็นได้นทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับก็เอาไปปรับเปลี่ยนกันได้เนี่ยครับถ้าสองด้านเนี่ยถ้าทําตามแบบแล้วนะครับก็บจะออกมาประมาณนี้เลยแล้วเราก็จะเอาไปติดบริเวณส่วนของกาบข้างรถนะครับใกล้ๆกับตัวไฟหน้าอยู่บนไฟเลี้ยวเนาะเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเราตัดแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เรายังเน้อ่าทุยลิ้นพันโอเคไม่ได้พูดเยอะแบบนี้นานละก็คือตัวนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทำการที่จะดัดลมร้อนหรือว่าเอาไฟมาดัดนะครับมันก็จะเป็นทรงเ็มเหลี่ยมแบบนี้ พอดัดเสร็จแล้วนะครับก็จะได,ด้รูปทรงออกมาประมาณนี้แล้วเราเค่อยเอาไปทําสีโอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับสรุปง่ายๆนะครับก็คือตัดมาประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เผื่อไว้ด้วยนะเราจะเผื่อตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ามแบบแล้วกันนะครับอธิบายไม่ถูกเหมือนกันโอเคเอาเป็นว่าดูตามแบบแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็วนกลับไปดูคลิปก่อนๆได้ที่ผมเคยทำไว้ก็น่าจะเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นครับผมสำหรับคนที่อยากได้แบบเอาไปปรินแล้วมาตัดตามก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงไว้ใต้ดิสคริปชันนะครับหรือว่าอยากจะได้เป็นรูปภาพก็ ไปหาโหลดกาได้นะครับที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณที่เสียเวลาเข้ามาชมนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับก็สามารถเอาไปทำตามได้นะใส่ได้รุ่นนะครับถ้าอยากใส่ก็ลองไปทำตามดูประหยัดงบประมาณนี้ครับผมโอเคก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยพูดไปแล้วหรือยงังเออได้จะยัง อ่ะก็ประมาณนี拜拜้บ๊ายบาย